สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการถูบ้านนะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราก็ตักน้ำใส่กะละมังเลยนะ ถ้าทุกคนนะคะมีน้ำยาถูพื้นนะ ทุกคนก็สามารถใส่ไปได้นะคะ แต่แก้มจะถูแบบธรรมชาตินะ เพราะว่าแก้มไม่มีน้ำยาถูพื้นนะ มันหมด แล้วก็บิดให้หมาดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราถูเนี่ย พื้นมันจะได้ไม่ลื่นนะคะ แล้วก็บิดๆเลย ให้น้ำมันมาออกมานะคะนี่ พอเราบิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มนะคะ เริ่มถูจากตัวบ้านนะคะ ค่อยๆถอยมานะ ถอยมาหน้าบ้านนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เกิดรอยเท้าของเรานะคะ ถอยมา พอถูเสร็จนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาซักล้างอีกครั้งนะ เพื่อความสะอาด ทุกคนจะเห็นคราบดำๆนะ ก็คือความสกปรกของบ้านเรา อุ๊ย ประจานบ้านตัวเอง <laughs> อุ๊ย คำทุเรศ แล้วก็จะบิดให้หมาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอบิดเสร็จแล้วก็ตากเลยนะ บ๊ายบาย